ธรรมบทภาคที่สี่ เรื่อง สามเณรชื่อว่าบัณฑิต บาลีหน้า ยี่สิบเอ็ด แปลพยัญชนะ ได้ยินว่า ในกาลอันล่วงไปแล้ว อันว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่ากัสสปะ มีพันแห่งพระขีณาสพ ยี่สิบ เป็นบริวาร ได้เสด็จไปแล้ว สู่เมืองชื่อว่าพาราณสี อันว่ามนุษย์ทั้งหลาย กำหนดแล้ว ซึ่งกำลัง ของตน แปดคนบ้าง สิบคนบ้าง เป็น โดยความเป็นอันเดียวกัน ได้ถวายแล้ว ซึ่งทาน เพื่อภิกษุผู้จรมาทั้งหลาย ครั้งนั้น ในวันหนึ่ง อันว่าพระศาสดา ได้ทรงกระทำแล้ว ซึ่งการอนุโมทนา ในการเป็นที่สุดลง แห่งกิจด้วยภัต อย่างนี้ว่า ดูก่อนอุบาสก และอุบาสิกาทั้งหลาย อันว่าบุคคลบางคนในโลกนี้ คิดแล้วว่า อันว่าอันอันเราถวาย ซึ่งวัตถุเป็นของหอมมีอยู่ ของตนนั่นเทียว ย่อมควร อันว่าประโยชน์อะไร ด้วยบุคคลอื่น ผู้อันเราชักชวนแล้ว ดังนี้ ย่อมถวาย ซึ่งทาน ด้วยตนเทียว ย่อมไม่ชักชวน ซึ่งบุคคลอื่น อันว่าบุคคลนั้น ย่อมได้ ซึ่งความถึงพร้อมด้วยโภคะ ย่อมไม่ได้ ซึ่งความถึงพร้อม ด้วยบริวาร ในที่แห่งตนบังเกิดแล้ว อันว่าบุคคลบางคน ย่อมชักชวน ซึ่งบุคคลอื่น ย่อมไม่ถวาย ด้วยตน อันว่าบุคคลนั้น ย่อมได้ ซึ่งความถึงพร้อมด้วยบริวาร ย่อมไม่ได้ ซึ่งความถึงพร้อมด้วยโภคะ ในที่แห่งตนบังเกิดแล้ว อันว่าบุคคลบางคน ย่อมไม่ถวาย แม้ด้วยตน ย่อมไม่ชักชวน ซึ่งบุคคล แม้อื่น อันว่าบุคคลนั้น ย่อมไม่ได้ ซึ่งความถึงพร้อมด้วยโภคะนั่นเทียว ย่อมไม่ได้ ถึงความถึงพร้อม ด้วยบริวาร เป็นผู้เคี้ยวกินซึ่งของ อันเป็นเดน เป็น ย่อมเป็นอยู่ ในที่แห่งตนบังเกิดแล้ว อันบุคคลบางคน ย่อมถวาย ด้วยตนด้วย ย่อมชักชวน ซึ่งบุคคลอื่นด้วย อันบุคคลนั้น ย่อมได้ แม้ซึ่งความถึงพร้อมด้วยโภคะ แม้ซึ่งความถึงพร้อมด้วยบริวาร ในที่แห่งตนบังเกิดแล้ว ดังนี้ อันว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิต คนหนึ่ง ยืนแล้ว ในที่ใกล้ ฟังแล้ว ซึ่งการอนุโมทนานั้น คิดแล้วว่า อันว่าสมบัติทั้งหลาย สอง จักมี แก่เรา โดยประการใด อันว่าเรา จักกระทำ โดยประการนั้น ในการนี้ ดังนี้ อันว่าบุรุษนั้น ถวายบังคมแล้ว ซึ่งพระศาสดา กราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันว่าพระองค์ ขอจงรับ ซึ่งภิกษา ของข้าพระองค์ ในวันพรุ่ง ดังนี้ อันว่าพระศาสดา ตรัสถามแล้วว่า อันว่าความต้องการ ด้วยภิกษุทั้งหลาย มีประมาณเท่าไร ดังนี้ อันว่าบุรุษนั้น ทูลถามแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ อันว่าบริวาร ของพระองค์ มีประมาณเท่าไร ดังนี้ อันว่าพระศาสดา ตรัสแล้วว่า อันว่าพันแห่งภิกษุทั้งหลาย ยี่สิบ ดังนี้ อันว่าบุรุษนั้น กราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันว่าพระองค์ ขอจงรับ ซึ่งภิกษา ของข้าพระองค์ กับ ด้วยภิกษุทั้งหลายทั้งปวง ในวันพรุ่ง ดังนี้ อันว่าพระศาสดา ทรงยังคำนิมนต์ ให้อยู่ทับแล้ว อันว่าบุรุษนั้น เข้าไปแล้ว สู่บ้านเทียว บอกไปอยู่ว่า แน่แม่และพ่อทั้งหลาย อันว่าหมู่แห่งภิกษุ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข อันข้าพเจ้านิมนต์แล้ว ในวันพรุ่ง อันว่าท่านทั้งหลาย ย่อมอาจ เพื่อถวาย แก่ภิกษุทั้งหลาย มีประมาณเท่าใด อันว่าท่านทั้งหลาย จงถวาย แก่ภิกษุทั้งหลาย มีประมาณเท่านั้น ดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่า อันว่าเราทั้งหลาย จักถวาย แก่ภิกษุทั้งหลาย สิบ อันว่าเราทั้งหลาย จักถวาย แก่ภิกษุทั้งหลาย ยี่สิบ อันว่าเราทั้งหลาย จักถวาย แก่ร้อย แห่งภิกษุทั้งหลาย อันว่าเราทั้งหลาย จักถวาย แก่ร้อยทั้งหลาย ห้า แห่งภิกษุทั้งหลาย ดังนี้ อันชนทั้งหลายเหล่านั้น กำหนดแล้ว ซึ่งกำลัง ของตน กล่าวแล้ว ยกขึ้นแล้ว ซึ่งคำ ของชนทั้งหลายทั้งปวง ในหนังสือ จำเดิมแต่ต้น ก็ โดยสมัยนั้น อันว่าบุรุษ คนหนึ่ง ผู้ปรากฏแล้วว่า ผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่ ดังนี้ เพราะความที่ แห่งตน เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งยากยิ่งนั่นเทียว มีอยู่ ในพระนครนั้น อันว่าบุรุษนั้น เห็นแล้ว ซึ่งบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่ แม้นั้น ผู้มาแล้วในที่พร้อมหน้า กล่าวแล้วว่า แน่มหาทุกตะ ผู้มีธุระอันเสมอ อันว่าหมู่แห่งภิกษุ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข อันข้าพเจ้า นิมนต์แล้ว เพื่อภัตบริโภค อันมีในวันพรุ่ง อันชนทั้งหลาย ผู้อยู่ในพระนครโดยปกติ จักถวาย ซึ่งทาน ในวันพรุ่ง อันว่าท่าน ยังภิกษุทั้งหลาย เท่าไร จักให้ฉัน ดังนี้ อันว่าบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น กล่าวแล้วว่า แต่นาย อันว่าประโยชน์อะไร ของข้าพเจ้า ด้วยภิกษุทั้งหลาย อันว่าความต้องการ ชื่อด้วยภิกษุทั้งหลาย ย่อมมี แก่ชนทั้งหลาย ผู้เป็นไปกับด้วยทรัพย์ ส่วนว่า อันว่าวัตถุ แม้สักว่าทนานแห่งข้าวสาร เพื่อประโยชน์แก่ข้าวต้ม ของข้าพเจ้า ย่อมไม่มี ในวันพรุ่ง อันว่าข้าพเจ้า กระทำแล้ว ซึ่งการรับจ้าง ย่อมเป็นอยู่ อันว่าประโยชน์อะไร ของข้าพเจ้า ด้วยภิกษุทั้งหลาย ดังนี้ ชื่ออันบุคคล ผู้ชักชวน เป็นผู้ฉลาด พึงเป็น เพราะเหตุนั้น อันว่าบุรุษนั้น ครั้นเมื่อคำว่า ย่อมไม่มี ดังนี้ อันบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น แม้กล่าวแล้ว เป็นผู้ เป็นคนนิ่งเป็นแล้ว ไม่เป็น กล่าวแล้วอย่างนี้ว่า แน่มหาทุกขตะ ผู้มีธุระอันเสมอ อันชนทั้งหลาย มาก ในพระนครนี้โดย บริโภคแล้ว ซึ่งภาชนะอันดี มีผ้าเนื้อละเอียด อันนุ่งแล้ว ผู้ประดับเฉพาะแล้ว ด้วยเครื่องอาภรณ์ต่างๆนอนอยู่ บนที่เป็นที่นอนอันเป็นสิริ ย่อมเสวย ซึ่งสมบัติ ส่วนว่า อันว่าท่าน กระทำแล้ว ซึ่งการรับจ้าง ตลอดวัน ย่อมไม่ได้ ซึ่งวัตถุ แม้สักว่าอันยังท้องให้เต็ม ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้น แม้มีอยู่ อันว่าท่าน ย่อมไม่รู้ว่า อันว่าเรา ย่อมไม่ได้ ซึ่งวัตถุอะไรอะไร เพราะความที่ แห่งบุญอะไรอะไร เป็นบุญอันเรา ไม่กระทำแล้ว แม้ในกาลก่อน ดังนี้ ดังนี้ อันว่าบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่ กล่าวแล้วว่า ข้าแต่นาย อันว่าข้าพเจ้า ย่อมรู้ ดังนี้ อันว่าบุรุษนั้น ถามแล้วว่า ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนี้ มีอยู่ อันว่าท่าน ย่อมไม่กระทำ ซึ่งบุญ ในกาลนี้ เพราะเหตุไร อันว่าท่าน เป็นคนหนุ่ม เป็นผู้ถึงพร้อมด้วย กำลัง ย่อมเป็น อันว่าอันอันท่าน แม้กระทำแล้ว ซึ่งการรับจ้าง ถวายซึ่งทาน ตามกำลัง จะไม่ควรหรือ ดังนี้ อันว่าบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น ครั้นเมื่อบุรุษนั้น กล่าวอยู่ เป็นผู้ถึงแล้ว ซึ่งความสลดใจ เป็น กล่าวแล้วว่า อันว่าท่าน จงยกขึ้น ซึ่งภิกษุ รูปหนึ่ง ในหนังสือ แม้ข้าพเจ้า อันว่าข้าพเจ้า กระทำแล้ว ซึ่งการรับจ้าง อะไรอะไรนั่นเทียว จักถวาย ซึ่งภิกษา แก่ภิกษุ รูปหนึ่ง ดังนี้ อันว่าบุรุษ นอกนี้ ไม่ยกขึ้นแล้ว ด้วยความคิดว่า อันว่าประโยชน์อะไร ด้วยภิกษุ รูปหนึ่ง ผู้อันเรา ยกขึ้นแล้ว ในหนังสือ ดังนี้ แม้อันว่าบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่ ไปแล้ว สู่เรือน กล่าวแล้ว กับภรรยาว่า แน่นางผู้เจริญ อันว่าชนทั้งหลาย ผู้อยู่ในพระนครโดยปกติ จะกระทำ ซึ่งภัต เพื่อพระสงฆ์ ในวันพรุ่ง แม้อันว่าเรา เป็นผู้ อันบุรุษ ผู้ชักชวนแล้ว กล่าวแล้วว่า อันว่าท่าน จงถวาย ซึ่งภิกษา แก่ภิกษุ รูปหนึ่ง ดังนี้ ย่อมเป็น อันว่าเราทั้งหลาย จักถวาย ซึ่งภิกษา แก่ภิกษุ รูปหนึ่ง ในวันพรุ่ง ดังนี้ ครั้งนั้น อันว่าภรรยา ของบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น ไม่กล่าวแล้วว่า อันว่าเราทั้งหลาย เป็นคนขัดสน ย่อมเป็น อันว่าคำของบุรุษนั้น อันท่าน ฟังตอบแล้ว เพราะเหตุไร ดังนี้เทียว กล่าวแล้วว่า ข้าแต่นาย อันว่ากรรม อันเจริญ อันท่านกระทำแล้ว อันเราทั้งหลาย ไม่ถวายแล้ว ซึ่งวัตถุอะไรอะไร แม้ในกาลก่อน เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งยาก เป็นผู้เกิดแล้ว ย่อมเป็น ในกาลนี้ อันเราทั้งหลาย แม้ทั้งสอง กระทำแล้ว ซึ่งการรับจ้าง จักถวาย ซึ่งภิกษา แก่ภิกษุ รูปหนึ่ง ดังนี้ แม้ทั้งสอง ออกแล้ว ได้ไปแล้ว สู่ที่เป็นที่กระทำ ซึ่งการรับจ้าง